เพชรรีวิวส้มตำหน่อยค่ะ
ราคาส้มตำอืม
อันนี้น้ำเพชรทำเองใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วแม่หน่อยก็ช่วยทำใช่ไหมคะ อร่อยไหมเอ่ย
อร่อย
รสชาติเป็นไงบ้างคะ บอกบอกคุณผู้ชมสิ
อร่อยแต่ก็เปรี้ยว
อ๋อนะคะดูนะคะ ค่ะ
อร่อยมากเลยค่ะ อันนี้นะหนูกาเอาน้ำมันกิน นี่นะคะน้ำ
ค่ะ อืม โอ้โห
อร่อย
นี่นะคะเดี๋ยวก็กินน้ำดูอีกแซ่บมาก
สวัสดีค่ะพ่อใหญ่
บอกสิว่าเราไม่ได้ทำวิเราไม่ได้ทำวิธีทำให้ดูเนาะเพราะว่าเรารีบเนาะ
ใช่ ใช่
โทษทีนะคะ
จ้ะ
โอเค
หกร้อยบาทก็เกินนะแต่มันห้าร้อย
บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายทุกคนก่อนเร็ว บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายค่ะ
อืม